วันนี้ทำไข่ลูกเขยจ้า อันนี้จะเป็นน้ำราดไข่ลูกเขย ปรุงเสร็จหมดแล้วจ้า เคาะกระทะค่ะ เคล็ดลับของความอร่อย อยู่ตรงไหนรู้ไหม อยู่ตรงการเคาะกระทะนี่แหละค่ะ <laughs> สังเกตไหมทำไมแต่ละร้านเขาถึงได้เคาะกระทะ นี่ค่ะ พอเคาะแล้วจะทำให้กับข้าวเราอร่อยนะคะ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปราดไข่นะคะ นี่เป็นไข่ที่เราทอดไว้แล้วนะคะ เป็นไข่ต้ม ผ่าครึ่งจ้า นำไข่ที่เราทอดเรียบร้อยแล้วก็เอามาผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งจ้า ร้อนค่ะ โอ้ย เพิ่งขึ้นจากเตาเนาะ เสร็จแล้ว จัดจานเสร็จแล้วเราก็นำน้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้นะคะ ราดไปเลยจ้า ไข่ลูกเขยของเราค่ะ <laughs> อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ขอหน้าตาสวยไว้ก่อน <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นั้นเราก็นำผักชีโรยเข้าไปค่ะ โรยหน้า เพื่อความสวยงามค่ะ <laughs> เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ไข่ลูกเขยเรา